สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ แล้วก็ช่างจันทร์กับช่างเทิดถือค้อนไป <laughs> นะ เขามาเพิ่มมาเอ็ดงานแบบแบกค้อนลงท้องแบบนี้ โอ้ย นี่ค่ะ ช่างเทิดกับช่างจันทร์เห็นรถเกี่ยวข้าวไม่ได้เนาะค่ะ แล่นลงท่งเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ช่างเทิดกับช่างจันทร์นึกว่าเพิ่นถือค้อนแล่นเอ็ดเผลอ <laughs> ถือไม้วิ่งทำไม ค่ะ ช่างเทิดกับช่างจันทร์เห็นรถเกี่ยวข้าวไม่ได้ค่ะ จับไม้แล่นลงท่งเลยค่ะ เพิ่นว่าจะไปตีหนูเนาะค่ะ ค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้น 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 จะได้ไหม ช่างจันทร์อยู่มุมพู้น ช่างเทิดอยู่ส้นทางพีเนาะค่ะ นี่ รถเกี่ยวสามคันเลยค่ะ นี่ ลุ้นจ้า ลุ้น ลุ้นค่ะ ลุ้น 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 <laughs> ช่างศักดิ์ <laughs> โอ้ ช่างศักดิ์ทำงานรอค่ะ ช่างศักดิ์ทำงานรอ ส่วนช่างจันทร์กับช่างเทิดเพิ่นว่า เดี๋ยวขอตัวมาตีหนูจักคราวเพิ่นว่า เห็นแต่ถือไม้แล่น แล่นเอ็ดเผลอเนาะ สะดอก ถือไม้แล่นมาตีหนูเนาะค่ะ นี่ เพราะว่าเกี่ยวข้าวคือสิแล้วเนาะค่ะ หรือเขาจะเกี่ยวรอบ อ้อมรอบเนาะก่อนนะคะ จะจ่งไว้ตรงกลาง เพราะว่าเอาไว้ถ้าไล่ตีหนูเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอมเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วค่ะ ช่างเทิดกะลุ้นบาดนี้ นี่ค่ะ ทำงานอยู่ดีๆ นึกว่าวิ่งทำไม <laughs> แล่นลงมาตีหนูพะนะ โอ้ย นี่ค่ะ ตอมเข้าตอมเฮาแล้วเนาะค่ะ ลุ้นค่ะลุ้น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 ไปด้วยกันจ้า ว่าช่างเทิดกับช่างจันจะมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ลงทุนวิ่ง ลงขี้ตมเลยขี้ตมกับมีย่านเนาะ <laughs> เห็นหนูขี้ตมกับมีย่าน นี่ค่ะช่างจันช่างจันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ <laughs> นี่ค่ะน่าจะน่านได้แล้วว้าว <laughs> ช่างจันได้เอ็นค่ะได้เอ็น <laughs> ช่างจันได้เอ็นโคก นี่ค่ะตอมเขาตอมเขาแล้วลุ้นค่ะลุ้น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  จะได้หนูไหม <laughs> นี่ค่ะช่างเทิดตั้งท่าละตั้งท่าละ นึกว่าตีหนูปตีเอ็นเนาะช่างจัน <laughs> นี่ค่ะ ตอมเข้าแล้วโอ้ยน่าจะ เห็นบ่เห็นบ่ ยืนลุ้นเนาะค่ะว่าจะมีหนูไหม หมดแล้ว ไม่ได้ได้หนึ่งตัวนะคะ ลอย นี่ค่ะมาลุ้นต่อฝั่งนี้เนาะค่ะฝั่งนี้แล้วเราลุ้นฝั่งนี้เนาะค่ะจะได้หนูกี่ตัว ช่างเทิดกับช่างจันดักคนละแจเลยค่ะ ดักคนละแจเลย ช่างซัก <laughs> ช่างซัก สาบทาแต่งหน้ามันบ่นี่ นี่ค่ะช่างซักแต่งหน้าส่วนช่างจันกับช่างเทิดผู้ <laughs> ยุบกังบ่ <laughs> ยุบกัง ไปท่าตีหนูยุบกังเต้
ก่อนไม่ถูก
เนี่ย ช่างเทอด โอ้ย ช่างเทอดแล้วช่างศักดิ์
ไปหาเสบียง
<laughs> หาเสบียงมื้อเที่ยงมันบ่ <laughs> แต่งหน้าเรียบร้อย ช่างเทิดกับช่างจันไปหาเสบียงตอนเที่ยง ช่างเทิด โอ้ย ช่างศักดิ์ผัดทำงานรอเนาะค่ะ ถือค้อนแล่นไป ช่างจันได้หนูตัวหนึ่ง ได้หนูตัวหนึ่ง ช่างเทิดนี่ค่ะ ได้หนึ่งตัว รวมกับของช่างจันได้เป็นสองตัว ฮะ ตัวซ้ำเดียวนี่แหละ อันนี้หนูแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา ทุกทุกท่านจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ <laughs>